เดี๋ยวผมจะลองใช้ลิฟต์ขึ้นลงแบบชั้นเดียวกันดูดีกว่านะครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะ เข้ามาแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของลิฟต์นะ เราก็กดสวิตช์ตัวนี้นะครับกดได้เลย เรียบร้อยนะครับขึ้นได้นะครับ เห็นไหม เห็นไหมก็ขึ้นมานะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะแต่งเติมเป็นบ้านได้เลยนะ หลังจากขึ้นมาแล้วนะครับ สวิตช์ตัวนี้จะใช้ไม่ได้เนาะนี่เห็นไหม เราจะมาใช้สวิตช์ตัวนี้แทนนะครับ เพื่อที่จะลงเนาะ เท่านี้เองนะครับ อันนี้คือเป็นวงจรใหม่เนาะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับลิฟต์ขึ้นลงแบบชั้นเดียวนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ผมกลับมาเจอกับช่องVITMINอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพามาทำลิฟต์ขึ้นลงแบบชั้นเดียวนะครับ ถ้าใครที่อยากจะลองนำไปใช้ดูก็ลองดูคลิปนี้ก่อนได้นะครับ เป็นลิฟต์แบบง่ายๆนะครับ วงจรใหม่เนี่ยจุกจิกอยู่พอสมควรนะ เราไม่สามารถคุมตัวบล็อกสไลด์ได้เลย เราจะต้องคุมตัวที่เป็นแบบบล็อกพลังงาน แล้วก็ไปคุมบล็อกสไลด์อีกทีนึงนะครับ ซึ่งมันจะยุ่งยากขึ้นมาอีกหน่อยเนาะ ก็ลองทำตามผมดูได้นะครับ สิ่งที่จะต้องมีนะครับ ก็ตามนี้เลยนะ ก็คือ ตัวนี้เลยนะที่ผมมีแถวด้านล่างนี้ ลองดูได้นะครับ มีเครื่อง mark บวก เครื่อง mark ลบ บล็อกสไลด์ เครื่องลำแสงพลังงานดาว เครื่องแบ่งพลังงานดาว สวิตช์ หิน แล้วก็ไม้นะครับ ที่เป็นไม้แผ่นนะ หินก็จะเป็นหินธรรมดานะครับ เป็นหินที่แบบตัวบล็อกสไลด์เนี่ยยกไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราจะต้องนำมาทำเป็นฐานของลิฟต์ ส่วนตัวแผ่นไม้เนี่ยเราจะนำมาทำเป็นพื้นนะสำหรับเหยียบนะครับ เพื่อให้เขาขึ้นลงให้เราได้นะครับ วิธีทำนะครับ ก็ใช้ step เดิมที่เคยทำไปครั้งก่อนๆนะสำหรับใครที่ดูคลิปเก่าๆที่ผมเคยพาทำลิฟต์จากระบบเก่าเนี่ยก็จะใช้ step นี้แหละ ก็จะแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกนะให้เราขุดดินไปตามจำนวนที่เราอยากจะทำลิฟต์ให้สูงขึ้นไปนะครับผมจะยกตัวอย่างสัก เท่าไหร่ดี 5 ชั้นแล้วกันนะ 1 2 3 4 5นี่แบบคร่าวๆนะครับ 5 ชั้นเนาะ เราวางบล็อกบวกลงไปก่อน 1 บล็อกนะครับ แล้วให้เราวางนะครับบล็อกไม้ขึ้นมา 1 2 3 4โอเค แล้วเราก็ วางบล็อกลบด้านบนแบบนี้ เท่านี้นะ ต่อไปนะครับ ให้เรานะครับวางฐานนะครับ หรือว่าเสาหินเนี่ย ก็คือให้เราวางนะครับมุมเฉียงเฉียงนะครับ มุมเฉียงจากบล็อกลบตัวนี้นะ แบบนี้นะครับ เนี่ยวางแบบนี้เลยนะทำเป็นฐานสูงขึ้นไปนะครับ โอเค นับขึ้นไป 1 2 3 4 5 สูง 5 บล็อกนะครับ แบบคร่าวๆนะ ต่อไปนะครับ หลังจากที่เราวางฐานหินลงไปแล้วนะครับ ให้เราวางตัวบล็อกพลังงานดาวตัวนี้นะครับ ให้หันหน้าเข้าเสาแบบนี้นะครับ ตัวลำแสงพลังงานก็จะยิงไปที่เสาตรงนี้ ต่อไปนะครับ ให้เราวางบล็อกไม้นะ รอบๆตัวของบล็อกลบตัวนี้เลย แบบนี้ นี่เลย แล้วก็วางสวิตช์นะครับไว้ตรงเครื่องยิงพลังงานตรงนี้นะครับก็จะเป็นการคุมตัวบล็อกพลังงานนะครับตัวนี้เห็นไหม ถ้าเราลองเปิดปิดก็จะมีลำแสงที่เปลี่ยนสีไปนะครับ ต่อไปนะครับให้เราวางบล็อกสไลด์นะให้หันหน้าเข้ามาหาบล็อกลบให้ตัวเรานะครับชิดมาทางด้านซ้ายนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้เราเนี่ยวางหันหน้าเข้าหาตัวเราอ่ะหันตัวเนี้ย เห็นไหมจะมี ด้านเนี้ยที่มันเป็นรูปลูกศรชี้ไปชี้มาแบบเนี้ย ให้หันเข้ามาหาบล็อกลบนะครับ เนี่ยให้เราชิดมาทางด้านซ้ายนิดนึง เท่านี้เราก็ลอง test ดูก่อน ขึ้นได้นะครับเห็นไหมก็จะขึ้นเลยมานิดนึงนะครับไม่เป็นไรเราต่อบล็อกหินขึ้นมาอีกหน่อยก็ประมาณนี้ต่อไปนะครับ เราไม่สามารถคุมตัวสวิตช์ตัวนี้ได้แล้วใช่ไหมเพราะว่าสวิตช์ตัวนี้จะลอยขึ้นมากับเราเราก็จะไม่สามารถคุมตัวบล็อกสไลด์ด้านล่างได้แล้วใช่ไหมครับเราก็จะต้องทำสวิตช์ที่2นะครับเพื่อที่จะให้เราสามารถคุมตัวบล็อกสไลด์ด้านล่างให้ได้นะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เราวางตัวเครื่องยิงลำแสงตัวนี้หัน ไปทางนี้นะครับเห็นไหมเห็นตัวลำแสงที่ยิงไปด้านหน้านี้ไหมครับนี่เห็นไหมจะยิงสลับกันกับตัวนี้เนาะแล้วเรานะครับก็วางหินนะปิดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เราก็มาวางตัว เครื่องแบ่งพลังงานดาวอีกทีนึง แบบนี้นะครับ จะมีอยู่ฝั่งหนึ่งที่เป็นจุดเล็กๆแบบนี้นะครับเห็นไหมฝั่งอื่นก็จะเป็นแบบ ตัวลำแสงปกติเนาะตัวแบ่งลำแสงนะครับเห็นไหมก็จะเปิดปิดได้นะครับ นี่ ให้ฝั่งนี้นะครับหันก้นมาแบบนี้หันก้นมาแบบนี้ วางด้านล่างตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะต่อไปครับเราก็วางสวิตช์เข้าตรงนี้เลยนะครับ เข้ากับเครื่องยิงลำแสงเนาะ ลอง test ดูนะครับว่าใช้ได้หรือเปล่าโอเคใช้ได้นะครับเห็นไหมแสงก็จะพุ่งออกไปเนาะ เราก็ปิดฝั่งนี้แล้วก็ปิดด้านนี้ด้วยนะครับเรามาเปิดด้านล่างแทนแบบนี้นะครับต่อไปก็ใช้เหมือนเดิมนะครับก็ใช้ตัวเครื่องแบ่งพลังงานดาวตัวเนี้ย โอเคหันตูดขึ้นนะครับ อันนี้ไม่ใช่เนาะเดี๋ยวเอาใหม่ อันนี้คือไม่หันตูดขึ้นอ่ะ <laughs> โอเคก็จะหันตูดขึ้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวปิดสวิตช์ตัวนี้ก่อนเนาะ วางให้หันตูดขึ้นแบบนี้นะครับตอนนี้คืออีกฝั่งหนึ่งเนี่ยฝั่งเลเซอร์ทางฝั่งที่ต่อไปทางบล็อกสไลด์ตัวเนี้ยยังไม่ได้เปิดนะครับให้เราทุบบล็อกสไลด์ออกก่อน แล้วเราก็เปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็วางบล็อกสไลด์กลับเข้าที่เดิมนะครับชิดมาทางด้านซ้ายนิดนึงนะ โอเคตัวนี้จะได้หันเข้าหาบล็อกลบนะครับ โอเคนะครับเท่านี้ก็ เสร็จแล้วนะครับเห็นไหม เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้เราสามารถทุบออกได้เลยนะครับ ตรงนี้ ทุบออกได้เลยนะหินก้อนนี้ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับอันนี้ทุบออกก่อน เห็นไหมเป็นลิฟต์ขึ้นลงชั้นเดียวแบบง่ายๆนะ โอเค เราจะลอง test กันดูนะว่าจะใช้ได้หรือเปล่า โอเค ขึ้นได้นะครับ ปกติเลยนะครับ เห็นไหม เห็นไหมขึ้นได้ปกติเลยนะครับ แต่ถ้าเราจะลงเนี่ย ตัวนี้จะใช้ไม่ได้นะครับ เราจะมาคุมตัวนี้แทน ถ้าเราจะลงนะครับ ให้เราใช้สวิตช์ตัวนี้นะครับ ให้กด 2 ครั้งนะ เป็นการตัดการทำงานของบล็อกสไลด์นะครับนะ เท่านี้ก็จะลงได้แล้วนะครับ นี่เลย อันนี้ก็ขึ้นนะครับ อันนี้ลงนะครับ เรียบร้อยนะครับ เท่านี้เองนะ ลิฟต์ขึ้นลงแบบชั้นเดียวง่ายๆนะครับ ก็ถ้าใครที่อยากจะลองนำไปทำตามก็ลองนำไปทำดูได้นะครับ โอเค ที่เหลือเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับน้องๆนะครับ ว่าจะแต่งแบบไหนนะ อย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ย เราก็ทำเป็น ตู้ลิฟต์นะครับ <laughs> ตู้ลิฟต์มีด้วยเหรอ โอเคทำเป็นตัวลิฟต์นะครับ นี่เป็นฐานของลิฟต์อะไรก็ว่ากันไปเนาะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้น้องได้นะครับ ก็พามาทำกันแล้วนะสำหรับลิฟต์ขึ้นลงแบบชั้นเดียวนะครับ เป็นลิฟต์แบบง่ายๆนะ ถ้าใครสนใจก็ลองนำไปทำดูได้นะครับ ลิฟต์แบบนี้ ก็เป็นคิดว่าน่าจะง่ายที่สุดแล้วเนาะสำหรับ ลิฟต์แบบนี้ หรือว่า ใครนะครับที่สามารถทำให้ง่ายกว่านี้ก็ลองทำดูได้นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกำลังใจผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ